กล้อง อธิบาย exact definition ของคำว่า incel ให้ฟังเลยดิ
Exact definition ของคำว่า incel อ่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
มัน
พี่ไปเจอใครโดนใครเขาด่ามา
เปล่ากูไม่ได้โดนใครด่า
<laughs> เออ
กูแค่อยากเข้าใจ incel มากขึ้น ว่ามันเกิดจากอะไร มีคนอยู่ข้างหลังกู
incel เนี่ย
มีคนอยู่ในเมืองนี้
ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างหลังมึงเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูไม่มีอาวุธอะ ฝากก่อนนะ
หยงชุนไงเฮียหมัดหยงชุนน่ะ
มันนันชักทองกูจะหย่งชุนเลยไหลสัตว์ ไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตากูเลย
อีกตัวอยู่ไหน
ไม่รู้กูฮิวก่อนไปแล้ว
เก็บนั้นช็อตทองขึ้นมือด้วยเดี๋ยวมันเจ็บไป
เก็บมาแล้วกูเก็บมาแล้ว
มันอยู่ข้างบน
พี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
เอ้าแล้วผมได้ยินเสียง มันอยู่ตรงไหนวะ
มันเกิดอยู่ตรงกูมีคนเกิดตรงกูสองคน
โอเค
กำลังไป
มันตายแล้ว โดนใครฆ่าวะ
ไม่อันนี้ผมเคยเป็นคนฆ่าเองพี่
ช่วยด้วย
โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ย
มานี่ เชี่ยหนีไม่พ้น
เหี้ยไม่โดน
ขอได้ปะขอได้ปะ
อ๋อ
เอาได้ใช่ไหมกล้อง
เร็วเร็วเร็ว
มันอยู่ไหนแล้ววะ
ไปนู่นแล้ว
อยู่แถวเนี้ย
อยู่นี่อยู่หน้ากูเนี่ย
พี่เอาเลยผม โอ้ขี้เกียจแล้วมันไปไกลเกิน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฟาร์มเลย
เออ นิดเดียวเองกล้องพอกล้องบอกขอได้ว่ากูแบบกูชะงักไม่งักดาบเลยเหี้ย
<laughs>
ถ้าใครเจอ dagger บอกไว้นะกู dagger
ไม่บอก
โอเค โอเค
เพราะพี่ ตีท้ายครัวคนอื่นผมไม่ชอบ
อืม
พี่ NTR พี่มา
อืม
โอเค
เดี๋ยวกูจะเล่นเทสลาบ้างไอสัตว์
เฮ้ย
กดให้ทันก่อนกดให้ทันก่อน
นี่มึง ไอ้นี่มันจ้องจ้องอย่างเดียวนี่ มันจ้องนี่ ไอ้นี่มันสายจ้องนี่หว่า
เปลี่ยนคอมก่อนเปล่าจะเผื่อจะได้โหลดเกมเร็วขึ้นจะได้มาแย่งผมเล่นได้
ไอ้
โอ้โห
โอ้โห
เป็น ที่แบบ กินขาดนะใคร
Oh that hurt
สุดๆเออ
bro why?
ตำรวจช้าอย่าแย่งของคนอื่นเขานะเนี่ย โดนแย่งกลับ
<laughs> Definition ของ incel ก็คือแบบ เป็นพวกซิมเนี่ย แต่ว่าทำตัวประมาณแบบ
Aggressive อะนะ
เออเวลามีคนมา ด่าผู้หญิงที่ตัวเองชอบอย่างเงี้ย สมมติพี่ชอบเน็ตไอดอลคนหนึ่งเงี้ยแล้วมันมีคนมาด่าเงี้ย พี่ก็จะออกหน้า
โดนไล่ฆ่าผัว
ออกนอกหน้าไปปกป้อง พูดปกป้องอะไรพวกเนี้ยนั่นแหละ incel
<chuckles>
คือ
กูนึกถึงคนคนหนึ่งแต่กูขอไม่พูดชื่อแล้วกัน <chuckles>
แบบอารมณ์แบบว่า ปกป้องดาว OnlyFans อะไรอย่างเงี้ยนะ
อะไรอะไรประมาณนั้น
อย่าว่าน้อนสิ
ใช
พวกมึง่แม่งไม่ใจกว้างเลย
เอออะไรประมาณนั้น
โอเคกูนึกถึงคนคนหนึ่งแต่กูจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน <chuckles> แล้ว
ตัดแล้วส่งให้เขาวะ
กูจะลืมมันไปด้วยไอ้เหี้ย
เราตัดแล้วส่งให้เขา
กูว่าขึ้นต้นชื่อด้วยตัวทีอ่ะ
<chuckles>
โต้เหรอ
แล้วก็
จะมีตัวโอวะ
ใช่ ใช่
เอ้าไอ้เต้าดิอย่างเงี้ยทีกับโออ่ะ มันมีต่อหรือเปล่าเนี่ย
เออ จบเลย TO อย่างเดียวเลยอะ
<chuckles>
เออทีโอจบเลยจริง
โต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 
ขอบคุณครับมิกกี้
ที่มิกเล่นอาวุธอะไรอยู่ครับ
ดูโอฮาบาดครับ
โอ้
หาพัดไม่ได้
เอาดูโอคอบัตม่วงป่ะครับ
หาพัดดีๆไม่ได้ ได้ครับได้ถ้ากล้องไม่เล่นเอามาได้
ต้องเล่นอะไรอยู่อะครับ
สตาฟทองครับผม
ที่มี spear อยู่นะวางอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรครับ สตาฟอย่างเดียวก็ได้
ต้องเข้าเมแท็บแล้วมั้ง
เพราะจากศพศัตรูหรืออะไรพวกเนี้ยเวลาเราสู้ late game มันก็ไม่ได้มี jade เยอะเลยอะ
มันก็มีแต่เจ็ดฟ้าซะส่วนใหญ่
ใช่
นั่นชักทองกูทิ้งนะ
อ่ะกูถือก็ได้มา
ถ้ากูทิ้งไปแล้ว
ไม่ทันละ อ้าว
ได้ลองซอสทองมาแทน
ออกมาเป็น long sword แทนทองแทน
เอาไปเลยใครจะเอาก็เอาไป
ถ้ามีใครเอากูเอานะ
มี dagger ม่วงแล้วอย่าโลภไป
เอ้าก็มึงจะเอาวะล่ะ
ไม่เอาอะ
โอ้โหมึงมีสตาฟทองแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
พี่โตพี่โตมามามาผมไม่เล่น
ไม่เล่นเลย
อันนี้
อ๋อมึงเก็บมาเหรอกูนึกว่ากูเก็บได้เมื่อกี้
เก็บได้ดิ
กูก็นึกว่ากูเก็บมาโดยตลอดเมื่อกี้
Is not from us.
เสือกว่า
เกือบไป สู้เสร็จแล้วด้วย
เชี่ยมันหายตัวอยู่ ฟักฟักฟัก ทัน
อ้าวชิต ป่า
แล้วก็ออกนะแต่โต้มก็ตามไปต่อแล้วกูก็ปล่อยไปแล้ว คิดอยู่ว่าจะโต้มันไปจะตายไม่น่าแต่ก็ปล่อยไปเลย
กูอะตายเพราะว่าโดนโพซอสม้า
โต้ไม่ตาม
ผลักออกนอกวงไอ้เหี้ย
กอกนักวง ขอโทษครับขอโทษ
ปากอีกแล้วว่า
ขอโทษ
ล้อเลียนอ่ะล้อเลียน
ขอโทษ
เลย
ไอ้เหี้ยทำไม
ช่วงนี้กล้องแม่ง
ผมเป็นคนอย่างนี้วะทำผิดแล้วค่อยขอโทษทีหลังอะ
top form จัดอะกล้องเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรคนเราก็ผิดพลาดกันได้
เรา มาจับรางวัลกันเองว่าแบบ Toxic of the Week กันน่ะแล้วก็
มึงอ่ะอันดับหนึ่งมึงไม่ต้องพูดเลย
ไม่ไม่
โอ
week นี้ไม่ใช่กู
้
week นี้ไม่ใช่กูพูดเลย
โอ้คำเมื่อวานก็มึงก็เป็นอันดับหนึ่งแล้ว
วีคนี้ไม่ใช่มึงเหรอ อืม
เป็นผมเหรอ หรือไงดี
เออ
คนอยู่กับผม
มีคนกูจะบอก
Enemy sales. Things are getting spicy.
อย่าต้า
อุ้ย double สาตา
Over here and help!
นี่นะ
ปุ่มกูเป็นอะไรเนี่ยเปลี่ยนภาษาเหรอ
คาตานะ คาตานะม่วงพี่ มีใครเล่นบอก ถ้าไม่มีใครผมเล่นแล้วกัน
เออเล่นเลย
ถือซะว่าฝึกเล่น
ถ้าก็เจออาวุธอื่นที่ดีกว่าเดี๋ยวมันสลับกันนะ
ได้
เอาพี่ได้คาตานะม่วงจากอีกศพละ
Yeah
That's better.
เกิดนู่นนะเกิดแล้วนะเกิดแล้วนะ
โอ้ยโดนเสียบเข้าหัวเลย
เกิดแล้วนะเกิดแล้วนะ
โอ้ยเสียบเข้าหัวอีกแล้ว
That's better.
เอาตัวไหนมิก นำเลย
โทษไม่โดน
มาตก
เชี่ย
โอ้ยเร็วไป
อ่า โทษทีกล้องไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรครับอย่าให้มันชุบเพื่อน
เกิดแล้วพี่เกิด
เดี๋ยวผมไปเกิดใหม่ก่อน
มันเหลือแค่ตัวเดียวแล้วหรือเปล่า
สองตัวมั้งพี่
ใช่มันเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว มันเหลือแค่ตัวเดียวมันเหลือแค่วอร์ด้า เพราะกล้อง เพราะตอนแรกฆ่าไปตัวหนึ่งแล้วพี่ฆ่าตัวหนึ่งใช่ปะแล้วก็เหลือแค่วอร์ด้าตัวเดียว
ผมไม่ได้ฆ่าเลย ผมไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยไฟสองอ่ะ
มันเหลือสองตัวเหลือสองตัว
เชี่ย
อือหือ โอ้ยไม่โดน
หนี
โอ้ยไม่โดน
เหี้ยกูเกลียดดาบใหญ่ว่ะ
โอ้ย เย็บแม่
โต้ไปเกิดเลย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 
โอ้ยทำไม
ล้างแค้นไหม
ต่อยไม่ทันวะ ถ้าคิดว่า โซโล่สองตัวไหวอะเอาเลย
คิดว่าไม่ไหวแต่กูจะพยายาม
มาดิ
พยายาม
สวย
อัดสู้สองตัวได้โอ้ยที่อันตีมาเร็วมากเลยแสดงว่ามันเอาเลชมาแน่เลย
ใช่ ไม่น่าไหว
Hope you can handle me.
ต้องเปลี่ยนสีผมเอาเลิกเอาใช้ซะหน่อยละ
พี่ว่าผมเป็นคนที่หัวร้อนกับเกมปะ ไม่ค่อยเนาะเพราะผมใจเย็นมากเลย
ไม่ค่อย
พี่ก็เป็นคนใจเย็น
ค่อนข้าง กลางไปทางบวกนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับเป็นคนขี้หัวร้อน
น้อยกว่าโต้อะ
กูใจเย็นจะตายสัตว์
แค่มึงพูดว่ากูใจเย็นจะตายเมื่อกี้กูไม่เชื่อเลยเสียงที่มึงพูดออกมาแม่งโคตรไม่ใช่เลย
เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงอย่ามาหากูใจร้อนเลยสัตว์กูใจเย็นที่สุดเลยเหี้ยในทีมเนี้ย
โอเค
ไอ้สัตว์เอ้ย
อืม
อย่างงี้ปะ
ถามคนดูอะไรเงี้ย
เปลี่ยนตรงผมเอาเลิกเอาชัยเนี่ย
พี่โตถ้าวันนี้เหนื่อยก็ conserve energy ไว้บ้างก็ดีครับพี่โต เดี๋ยว burn out เอา
กูชอบ burn
อันนั้นรู้
เอาเป็นเรื่องปกติ
อันนั้นเป็นเรื่องปกติที่พี่ชอบ burn เพราะพี่
แล้วตัดได้ครบเลยนะตัดได้ครบเลยนะ
เพราะพี่เนี่ยเป็นลูกศิษย์จานแดงไง
ตัดได้ครบด้วย
เลียหีเลียหี
<laughs> เนี่ยอันเนี้ยไม่ตัดไอ้สัตว์ กูคือเฟลชน
ยังไม่เห็นใครนะ
พี่กับเฟล่าเฉินได้รวมร่างกันแล้วเหรอ
ใช่
เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วอะนะ
ใช่
อืม
ซิงกันแล้ว
Detonating pistol round
แล้วพี่ยิมเขาจะรู้สึกยังไงพี่โตทำอย่างเงี้ย
ก็ไม่ต้องให้มันรู้ดิ
พี่ยิมพี่โตเป็นหนึ่งเดียวกับเฟล่าเฉินแล้ว
ก็บอกอยู่ว่าไม่ต้องให้มันรู้ไอ้สัตว์มึงแม่งเด็กขี้ ฟ้องที่ไหน
So many shiny new toys.
ใครเล่น Heavy Sword อยู่ปะ
อุ้ยตก
For a show?
กล้องข้างล่างนี้มีเกาะ ชั้นลอยอ่ะ ชั้นลอยมีเกาะ
ได้แล้ว
Things are getting spicy.
เกือบแล้วเกือบตายแล้ว มาแล้วตัว
มันมาแล้ว
For you too.
กูขี่หุ่นแล้ว
Not yours.
มิกกี้หนีได้ปะ
Death is way too
อ่า
And I thought we had a future. Oh, that's better.
โอ้ย
Oh, that's better.
มาแล้ว
Aye aye.
เกิดที่อื่นหรือเกิดนี่
เกิดนี่เกิดนี่เกิดนี่
เกิดนี่เกิดนี่เกิดนี่
เอ้า
เด็กตัว
Come out, come out, wherever you are!
กูใบแล้ว โอ้ยโดนเห็ดพิษโอ้ตาลายไม่เนาะ
ไม่ใช่เห็ดพิษไม่ใช่เหรอมันเห็ด up power
เห็ดพิษเห็ดพิษไป <laughs> Overlord Jade อยู่ตรงนี้นะพี่โตมาเอาคืนได้
มีคนมาเพิ่มอ่ะ
ขอฮิวก่อน
อาวุธดีๆไปไหนหมดวะ มีตัวนึงมีอาวุธม่วงเยอะเลยกล้องเอาสตาร์ม่วงมาเลยใช่ไหม
spear spear
เออเออ
จะใช้
Oh, always protection.
โอเคโอเค สบายใจแล้ว มาสองคนอ่ะ
I have been for you too.
เอ้าโดนใบอยู่ไม่ใช่เหรอวะ เบน
นี่มันใช้เบน
Always use protection.
อ่า หนีไปแล้วใช่ไหมโอเค
หนีเลยกล้อง
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
หรือช่วยกล้องก่อนช่วยไม่ช่วยช่วยไม่ได้เนาะ
ช่วยไม่ได้ มีคนไล่มาวะ
โทษมิกช่วยไม่ได้จริง
ไม่เป็นไร
กล้องรอดอยู่ใช่ปะ
รอดอยู่ครับ
โอเคหนีกันนะ
หนีเลยหนีเลย
วิ่งฉีกซ้ายเลยอ้อมไปเข้าวงฝั่งนู้นวะ
วิ่งวิ่งวิ่งออกนอกวงตอนนี้
ต้องขวาต้องฉีกขวาฉีกซ้ายมันจะกลับเมืองเดิม
มา
โดนเบนเหรอมิก
ใช่แล้วก็โดนบังคับสู้ในเบนด้วย
ก็มีอาวุธสีๆเลยใช่
มีครับเอาพัดป่ะพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่มีคาตานะโม
เก็บมาถ้ามีพัดดีๆก็เก็บมาเผื่อเกิดเราจะได้ใช้
ผมมีพัดม่วงพี่ พี่มิก ได้อยู่แล้ว
โอเคครับ
เปิดวาเลียนป่ะจะได้มีตังค์มาชุบมิก
What the fuck no
เปิดแล้ววิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะ
<laughs> 4 นาทีเลยนะเว้ย ยาก็ไม่มีพี่ ผม
กูก็ไม่มียา
ถ้าพี่เปิดผมกับพี่คงต้องแยกทางกันอะ
That did the trick.
มันต้องเก็บ airdrop อ่ะ
โอ้ยไปได้ดอก รอเอาข้างในดีกว่า
There we go.
เราจะโดนก่อนไหมกล้องหรือว่าไง
นี่ไง เท่าไหร่เนี่ย เนี่ยพี่โต้8,400แล้วเนี่ย
มึงเอาตังค์มาจากไหนวะ
ยิงไอ้นั่นไงเป้านกอะ
You ready for a show?
สวย เข้าวงกันไหม
ได้
ตรงนี้มี airdrop อะไปเอา
ดูตาม
airdrop ให้มิกกี้ป่ะ
ได้
มิกกี้ให้กูทิ้งก่อนแล้วกูโฉบไปเอา airdrop ป่ะเพราะกูน่าจะหนีได้อยู่ตัวกูอะเอาป่ะ
ก็ได้
โอเค
มึงมั่นใจหรือเปล่า
นิดหน่อย
มึงมาเอาเกาะขาวไปก่อนไหม
ใจหรือเปล่า
ได้
เกาะฟ้าไปพี่โต้นี่นี่นี่เกาะฟ้า
ไม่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 งั้นมันก็จะคล้ากันดิคือ
เอาไปไปเอาไปเอาไม่ไม่ไม่
ต้องสลับเกาะกัน งั้นมึงไปเอาก็ได้
ไม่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 
คนเกาะขาวต้องไม่เอาจะได้ไม่ต้องเสียของเว้ย
ไม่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 
หรือไปสองคน
ไม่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 
แล้วก็เอาเกาะมา
ไปแม่งหมดเลยแหละจบไป
ไม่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 
อยู่ที่จุดแล้วไม่ทันแล้ว
airdrop ส่วนใหญ่มักจะเกิดใกล้ผม
ไม่ก็ตรงที่กูมา อยู่กระจายกระจายกันจะได้ไอ้นี่ป่ะ
อืม
ตรงไหนวะ
ยัง
ต้องเอาเลยเกาะอะ สตาร์ dagger ขอ dagger แล้วกัน
ขอยาแล้วกัน grappling hook ไม่มีโอเค เหลือเอามา
ไป Spirit Well ต่อได้ปะ Spirit Well หายไปไหนแล้ววะโอ้โหฝั่งนู้นเลยอะไม่ทันไม่เป็นไร
มันอยู่ในวงด้วย พี่ไม่มีอาวุธม่วงเหรอพี่โต
มีคาตานะแต่กูจะอัพ dagger กับเกาะ dagger กูมี7ทองไง
ต้องสู้ตามมีตามเกิดแล้วล่ะเพื่อน
เออต้องตามนั้นแหละ
เข้าอย่างปะล่ะ
มัน
This might be helpful.
เข้าแล้วจะได้อะไรอ่ะ
Let's meet here.
เกาะม่วง
มีคน
จะคุ้มเหรอวะ
อาวุธม่วง เผื่อมันมี dagger
โอกาสน้อยมากเลยหนึ่งในเท่าไหร่แต่ก็ถ้าอยากไปไปเลย
โอ้โห มันไปแล้วมันไปแล้วอย่างหมดแล้ว
Never mind.
มันชนะไปแล้ว
เปิดแค่30 วิเองประตูอ่ะ คือถ้าจะเข้าอย่างต้องอยู่ให้ไกลเลย
ตอน Spirit Well อันหน้ามันจะยังขยับเข้ามาป่ะวะ
ไม่ไม่วงสี่ไม่มี Spirit Well
ก็เราต้องซัดสักตี้อ่ะยาไม่พออ่ะ
ซัดไม่ได้
เพราะว่า
เพราะยาไม่พอเนี่ยแหละพี่โต
เฮ้ย ไอ้กล้องโดนเหรอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่สามคน
มิกกี้อยู่หลังแล้วมิกกี้ลงมาได้ปะตรงนั้นตู้ไม่ได้ เลือก battlefield ไว้หน่อยกล้อง ว่าจะสู้ตรงไหน
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยแหละ
ตรงนี้นะโอเค
ข้างล่างอะ
Have all the fun.
พาศพหนี
วาร์ปหนี
มึงแฟนม่วงใครไม่รู้ตกอยู่อ่ะ
ของพี่มิก
กู
มันอยู่นู้น
The enemy is up ahead.
ไม่ได้ไม่ได้มันกลางมันกลางมันกลางโลก
กูยิงขู่มันกูยิงขู่มัน
มีตีเสือกมีตีเสือกนะกล้อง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 
อุ่นแตกแล้วอ่ะ
Wings up nice.
เคาน์เตอร์ได้แต่ว่าเลือดไม่พอไอ้สัตว์เอ้ย
จบละ
We have the future.
แม่งเอ้ย
ได้ทำดีแล้วดีแล้ว
ต้องงี้ดิวะ
อืม
ผมล้างแค้นให้ทุกคนได้แล้วนะครับ
โอเคครับ
มันกำลังกลับไปช่วยเพื่อนอ่ะไอ้เหี้ยมันรู้ทรายอ่ะ
ช่วยก็ไม่ทัน
ช่วยมันก็เดินไม่ทันอยู่ดีมันฮิวไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
กูกับบอสกูกับกล้องเรียนรู้มาอย่างดีแล้ว ว่ามันฮิวไม่ได้
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ย
คำพูดมึงมีความเจ็บปวดอยู่ในนั้นมึงรู้ตัวว่ามี
เหี้ยเอ้ย
ฮิวไม่ขึ้นก็ได้แต่ปล่อยมันไป